ข่าวด่วนครับทุกคน เช้านี้มีประเด็นอีกแล้วใช่ไหมครับสำหรับรายการหมอลำไอดอลครับ ซึ่งมีบางคนเนี่ยตั้งคำถามนะครับว่าทำไมทีมสีแดงบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีโค้ชตั้ง2คน แต่ทีมอื่นนะครับมีโค้ชเพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกอะไรดีต้องพูดยังไงดีครับ อุ๋งอิ๋งไปก็มีดราม่า อุ๋งอิ๋งไม่ไปก็มีดราม่า เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มมองว่าไปดีกว่าครับ ไม่ไปคือดราม่าหนักกว่านะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกน้องไม่ว่าจะขยับเขยื้อนอะไรเนี่ยน้องก็ได้รับความสนใจหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามอะไรแบบนี้ครับทุกคนอันนี้คือคนส่งมาอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยดูเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่ว่าน้องจะไปหรือไม่ไปก็มีคนพูดถึงอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วไปดีกว่าครับทุกคนเพื่อรายการนะครับจะได้มีคนดูเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าฐานแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเนี่ยแน่นเหลือเกิน แล้วก็หลายคนเนี่ยอยากจะเข้าไปดูน้องและที่สำคัญเขามีเปิดจำหน่ายกลุ่มปิดด้วยนะครับ ในกิจกรรมสุดพิเศษนะครับ Live Final Audition Fan Meet ด้วยกับโค้ชและทีมที่คุณรักทั้ง 4 ทีมด้วยกันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถ inbox ไปได้เลย หมอลำไอดอลเนี่ยสอบถามซื้อบัตรได้เลยนะครับ เพียงทีมละ 99 บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็โอ้โห นะอุ้มอิ้มมองว่าไม่มีอะไรน่าตกใจนะทุกคนแค่อุ๋งอิ๋งไปนั่งคู่กับบอสโจนะครับอุ้มอิ้มมองว่าเป็นการเรียกเรตติ้งให้กับรายการมากกว่านะครับทุกคนเพราะว่าถ้าน้องไม่ไปเนี่ยยิ่งแต่จะมีดราม่าเอาจริงๆครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ถ้าคือเอาจริงๆถ้าไปกับไม่ไปเนี่ยคือมีคนพูดถึงทั้งสองฝั่ง เพราะฉะนั้นแล้วไปดีกว่าเพื่อรายการนะจะได้มีคนดูเพิ่มมากขึ้นนะครับ รอบนี้ครับทุกคนเป็นรอบ Live Final Audition มี fan meet เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย fan meet เนี่ยนะครับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับทีมสีแดงครับทุกคนปีที่แล้วเนาะก็จะมีทางด้านบอสโจกับอุ๋งอิงเนี่ยโอ้โหเป็นทีมแชมป์นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องดูบริบทของรายการก่อนนะครับทุกคนอันนี้เป็น fan meet เพราะฉะนั้นแล้วนะครับโค้ชเนี่ยอย่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเป็นโค้ชใหม่ใช่ไหมครับทุกคนโอ้โหฐานแฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้วนะครับฐานแฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันที่ 27 กรกฎาคมนี้เนี่ยคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบินเดี่ยวนะครับบินเดี่ยวมาเนี่ยนะทุกคนก็ น่าจะได้รับความสนใจจากแฟนคลับของโตเกียวมิวสิกพอสมควร ส่วนบิวจิตรชริยาครับทุกคนเขาก็เป็นขวัญใจ LGBT นะครับแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยโอ้โหมีแต่ LGBTQ เลยที่มาสมัคร เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาก็น่าจะมีแฟนคลับของเขาเนี่ยเข้ามาดูไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ครับทุกคนแต่ทีมสีแดงเนี่ยบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทุกคนอย่าลืมนะครับว่า ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาเป็นทีมแชมป์แล้วก็ได้รับเรตติ้งสูงที่สุดเลยสำหรับพ่อลูกนะไม่ว่าจะพูดอะไรก็กลายเป็นไวรัลไปหมดเลยกลายเป็นกระแสไปหมดเลยแล้วก็FC สาวน้อยเนี่ยแทบจะมาครองช่องหมอลำไอดอลเลยในตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าอุ๋งอิ๋งไปเนี่ย ก็คือถูกต้องแล้วนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคนถามหาแน่นอนนะครับทุกคนคนถามหาแน่นอนถ้ามีบอสโจเพียงคนเดียวเนี่ยแล้วก็เฮียหน่อยก็ได้พูดเอาไว้แล้วว่าได้เจอแน่นอนสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับเพราะว่าคือถ้าทั้งคู่เขาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยครับทุกคนคืออย่างคนอื่นเนี่ยอย่างน้องบิวจิตอย่างเงี้ยอย่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาก็แบบมีเสน่ห์ของเขาแต่พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยพอเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเรียกเสน่ห์ได้แบบ3เท่า4เท่าครับทุกคนคือจะเป็นกระแสจะเป็นไวรัลกันทั่วประเทศเลยถ้าพ่อลูกเนี่ยได้อยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วรายการก็ต้องเลือกพ่อลูกคู่บุญมาอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้อิมคิดว่ารายการเขาถูกต้องแล้วนะครับส่วนทีมคุณแอนอรดีเนี่ยก็ไม่แน่อีกแหละครับทุกคนทีมคุณแอนเนี่ยเขาก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้อาจจะมีคุณบอยมาก็ได้ครับทุกคนคุณบอยสิริชัยหรือคุณแอนจะมาเดี่ยวก็เป็นได้ครับทุกคนเนาะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณแอนอรดีเนี่ยเขาก็ กับคุณบอยเขาไม่ได้เป็นคู่จิ้นแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดอะไรแบบเนี้ยเขาไม่ได้แบบนั้นเขาจะเป็นแบบว่า คุณบอยคุณแอนเนี่ยอยู่คนเดียวเขาก็มีเสน่ห์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย มี่มองว่าแบบนั้นครับทุกคนถามว่าบอสโจมาคนเดียวเนี่ยโอเคไหมก็โอเคแต่ว่าคือแฟนคลับก็จะถามหาอุ๋งอิ๋งอีกแหละทุกคนคือในความที่เป็นพ่อลูกคู่บุญน่ะเนาะมันก็เลยต้องแบบต้องมาคู่กันน่ะนะครับมี่มองว่าแบบนั้นน่ะนะครับเนาะอ่ะใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะวันเสาร์นี้นะครับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย27 กรกฎาคมส่วนวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นทางด้านคุณบิวจิตรชริยานะครับแล้วก็ทีมบอสโจโยมานินแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับวันที่30 กรกฎาคมตอนนี้โอ้โหเชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยเข้าไปอย่างถล่มทลายแน่นอนเมื่อพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งนะครับมานะฮะแล้วก็ทีมคุณแอนอีกนะครับทุกคนที่ จะได้ซื้อบัตรเข้าไปชมในกิจกรรม Live Final Audition Meet Fan Meet นะครับนะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบเป็นแฟนมีตโค้ชมากกว่านะครับเนี่ยนะฮะ เนาะทุกคนทักไปได้เลยที่รายการหมอลำไอดอลนะครับนะวันที่ แล้วก็วันนี้อีกเนาะทุกคนก็จะมีทีมพ่อโจอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีการไลฟ์อีกมีแตงโมแซบเวอร์นะครับแล้วก็มีโบกัสซุปตาแล้วก็มีคุณออฟสุรพลเนาะวันนี้เขาจะไปเป็นแบบ live meeting หมอลำไอดอลนะครับทุกคน วันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนกับ meeting กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทุกคนครับไปซื้อบัตรเลยนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขครับทุกคนอันนี้เขาลงข่าวมาแล้วเนาะกับทางช่อง Workpoint นะครับเดี๋ยวไปฟังสักช่วงนะครับ
กิจกรรม Live Final Audition and Fan Meet ครับ กับโค้ชและก็ทีมที่คุณรักแบบใกล้ชิดติดจอออนไลน์เลยนะ มีส่วนร่วมนะครับในการโหวตผู้เข้าแข่งขันที่คุณเชียร์แต่ละทีม 1 บัญชีต่อ 1 สิทธิ์การโหวตครับ
โอ้
เพื่อผ่านเข้ารอบไปเป็น 1 ใน 5 คนสุดท้ายในรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2ราคาบัตรเข้าชมกิจกรรมกลุ่มปิดเพียงทีมละ 99 บาท
กลุ่มปิดย้ำนะคะ เพียงทีมละ 99 บาท ภายในกิจกรรมจะได้พบกับโชว์สุดพิเศษเต็มวงจากโค้ชทั้ง 4 ทีมในรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ วันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม โค้ชบิวจิตจิตชริยาค่ะ วันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม โค้ชโจยมนินนะคะ และอุ๋งอิง วันอังคารที่ 30 กรกฎาคม โค้ชแอนอรดี วันพุธที่ 31 กรกฎาคม พร้อมโชว์จากผู้เข้าแข่งขันนะคะ ในแต่ละทีมตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะคะ 2 ชั่วโมงเต็ม นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมเล่นเกมรับรางวัลอีกมากมาย
มาร่วมลุ้นนะครับว่าใครจะเข้ารอบเป็น 20 คนสุดท้ายสู่การเป็นหมอลำไอดอล generation ใหม่ ในรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2ครับ ติดตามรายละเอียดซื้อบัตรเข้าชมกิจกรรม Live Final Audition and Fan Meet กับโค้ชและทีมที่คุณรักที่ Facebook หมอลำไอดอลเท่านั้นนะครับ
หมอลำไอดอล เท่านั้นทำไมต้องมีคำว่าเท่านั้นทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะจริง
โอ
ๆ แล้ว
้
คุณทักมานะ คุณจากจะสมัครอยากร่วมเนี่ย 99 บาท คุณทักมาไม่มีแอดมินเราทักไปนะ
อืม ใช่ใช่
การทักไปคือคุณเอ๊ะเลยว่ามิจฉาชีพ
มิดหรือเปล่ามิดเนาะมิดจี้นะ
มิ จจี้หรือเปล่าเพราะ
นะครับทุกคนก็ระวังดีๆด้วยสำหรับคนที่อยากจะซื้อบัตรเนาะทักไปที่หมอลำไอดอลเท่านั้นนะครับซึ่งรูปประจำตัวเนี่ยก็จะเป็นหมอลำไอดอล2นะครับอ่ะทักไปดูผู้ติดตามกันดีๆนะเดี๋ยวจะไปแบบว่า ผู้ติดตาม3ล้านคนนะครับทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยเอาเป็นว่าอุ๋งอิงมาก็ปังนะครับปังมากเลยแหละนะครับเนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ